หรับท้องฟ้านะครับเนาะ เป็น มืดครึ้ม ฝนก็ลง ฝนตก ตอนเที่ยงนะครับเนาะเพื่อนๆตอนเที่ยงวันเสาร์ ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะเพื่อนๆก็มืดครึ้มครับผม สำหรับบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะ ฝนฝน อันนี้ก็ ก็ตกแล้วเนาะครับเนาะสำหรับเขตปากช่อง ฝนกับท้องฟ้านี่ก็ รอบทิศทางเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่รอบทิศทางเลย จะให้ดูนะครับเนาะดูบรรยากาศ ของท้องฟ้าเนาะครับเนาะนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า ช่วงเที่ยงวันเสาร์เลยนี่ ตกหนักอยู่เนาะครับเนาะตกหนักตกแรงมากเนาะครับเนาะนี่ เสียงตลอดเนาะครับเนาะ รอบบ้านเลยเด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่ ก็กับท้องฟ้านี่ก็ รอบทิศทางเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่รอบทิศทางเลย ครับผม สำหรับบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะ ฝนฝน อันนี้ก็ นะครับเนาะ ได้ลงมา ก็น่าจะตกทั่วถึงกันเนาะครับเนาะสำหรับฝนในวันนี้เนาะ ฝนน่าจะตกทั่วถึงกันครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับเนาะเพื่อนๆนี่ฝนตกมานะครับเนาะฝนตกมาช่วง ตอนเที่ยงพอดี สังกะสีดังเนาะครับเนาะ ก็ไม่ค่อย นี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะสำหรับนะครับเนาะ ได้ลงมา ก็น่าจะตกทั่วถึงกันเนาะครับเนาะสำหรับฝนในวันนี้เนาะ ฝนน่าจะตกทั่วถึงกันครับครับเนาะ ได้ลงมา ก็น่าจะตกทั่วถึงกันเนาะครับเนาะสำหรับฝนในวันนี้เนาะ ฝนน่าจะตกทั่วถึงกันครับช่วงเที่ยงวันเสาร์เลยนี่ ตกหนักอยู่เนาะครับเนาะตกหนักตกแรงมากเนาะครับเนาะนี่ เสียงอยู่เนาะครับเนาะฟ้ามืดครึ้มอยู่เป็นขมักขมัวอยู่เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะสำหรับผม สำหรับบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะ ฝนฝน อันนี้ก็ อยู่เนาะครับเนาะฟ้ามืดครึ้มอยู่เป็นขมักขมัวอยู่เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะสำหรับช่วงเที่ยงวันเสาร์เลยนี่ ตกหนักอยู่เนาะครับเนาะตกหนักตกแรงมากเนาะครับเนาะนี่ เสียงฝนตก ตอนเที่ยงนะครับเนาะเพื่อนๆตอนเที่ยงวันเสาร์ ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะเพื่อนๆก็มืดครึ้มสำหรับท้องฟ้านะครับเนาะ เป็น มืดครึ้มฝนก็ลง วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับผม สวัสดีครับ ฝนตก ตอนเที่ยงนะครับเนาะเพื่อนๆตอนเที่ยงวันเสาร์ ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะเพื่อนๆก็มืดครึ้มก็ได้ตกนะครับเนาะเขตปากช่องเนี่ยฝนได้ตก ดูบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันเสาร์สีดังเนาะครับเนาะ ก็ไม่ค่อย นี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะสำหรับอยู่เนาะครับเนาะฟ้ามืดครึ้มอยู่เป็นขมักขมัวอยู่เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะสำหรับได้ตกนะครับเนาะเขตปากช่องเนี่ยฝนได้ตก ดูบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันเสาร์ได้ตกนะครับเนาะเขตปากช่องเนี่ยฝนได้ตก ดูบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันเสาร์เนาะครับเนาะ รอบบ้านเลยเด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่ ก็ฝนตก ตอนเที่ยงนะครับเนาะเพื่อนๆตอนเที่ยงวันเสาร์ ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะเพื่อนๆก็มืดครึ้มก็ตกแล้วนะครับเนาะสำหรับเขตปากช่อง ฝนครับผม สำหรับบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะ ฝนฝน อันนี้ก็ นะครับเนาะ ได้ลงมา ก็น่าจะตกทั่วถึงกันเนาะครับเนาะสำหรับฝนในวันนี้เนาะ ฝนน่าจะตกทั่วถึงกันครับสำหรับท้องฟ้านะครับเนาะ เป็น มืดครึ้มฝนก็ลง วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนตก ตอนเที่ยงนะครับเนาะเพื่อนๆตอนเที่ยงวันเสาร์ ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะเพื่อนๆก็มืดครึ้มก็ได้ตกนะครับเนาะเขตปากช่องเนี่ยฝนได้ตก ดูบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันเสาร์อยู่เนาะครับเนาะฟ้ามืดครึ้มอยู่เป็นขมักขมัวอยู่เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับ จะให้ดูเนาะครับเนาะดูบรรยากาศ ของท้องฟ้าเนาะครับเนาะนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า ฝนก็ลงนะครับเนาะฝนลง สำหรับยามเที่ยงนะครับเนาะ เที่ยงของวันเสาร์ ก็ตกหนักพอสมควรอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆตกหนักพอสมควรอยู่นี่ก็สีดังเนาะครับเนาะ ก็ไม่ค่อย นี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะสำหรับตลอดเนาะครับเนาะ รอบบ้านเลยเด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่ ก็ก็ได้ตกนะครับเนาะเขตปากช่องเนี่ยฝนได้ตก ดูบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันเสาร์สีดังเนาะครับเนาะ ก็ไม่ค่อย นี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะสำหรับ บรรยากาศของฝนเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ สำหรับเมื่อวานนี้ไม่ตกเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้ไม่ตกมาตกวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนได้ตกนะครับเนาะเขตปากช่องเนี่ยฝนได้ตก ดูบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันเสาร์ จะให้ดูนะครับเนาะดูบรรยากาศ ของท้องฟ้าเนาะครับเนาะนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า นะครับเนาะ ได้ลงมา ก็น่าจะตกทั่วถึงกันเนาะครับเนาะสำหรับฝนในวันนี้เนาะ ฝนน่าจะตกทั่วถึงกันครับ ฝนก็ลงนะครับเนาะฝนลง สำหรับยามเที่ยงนะครับเนาะ เที่ยงของวันเสาร์ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท้องฟ้านี่ก็ รอบทิศทางเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่รอบทิศทางเลย ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศเนาะครับเนาะเพื่อนๆเป็นบรรยากาศสำหรับยามเที่ยงเนาะครับเนาะนี่ บรรยากาศสำหรับยามเที่ยงฝนก็ได้ลงมาสนุนครับผม สวัสดีครับ ผม สำหรับบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะ ฝนฝน อันนี้ก็ โอ้เนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ ก็น่าจะตกทั่วถึงกันเนาะครับเนาะสำหรับฝนวันนี้ สำหรับ ฝนก็ลงนะครับเนาะฝนลง สำหรับยามเที่ยงนะครับเนาะ เที่ยงของวันเสาร์ ครับผม สำหรับบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะ ฝนฝน อันนี้ก็ สังกะสีดังเนาะครับเนาะ ก็ไม่ค่อย นี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะสำหรับช่วงเที่ยงวันเสาร์เลยนี่ ตกหนักอยู่เนาะครับเนาะตกหนักตกแรงมากเนาะครับเนาะนี่ เสียง มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้เนาะครับเนาะมาช่วงเที่ยงวันเสาร์เนาะครับเนาะ มา ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ฝนตกมาเนาะครับเนาะฝนตกมาช่วงตอนเที่ยงพอดี ช่วงเที่ยงวันเสาร์เลย ตกหนักอยู่เนาะครับเนาะตกหนักตกแรงมากเนาะครับเนาะนี่ เสียง จะให้ดูเนาะครับเนาะดูบรรยากาศ ของท้องฟ้าเนาะครับเนาะนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับท้องฟ้า วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ